สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันหยุดแบบนี้วันหยุดสบายๆนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10และขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ฮิจเราะห์ศักราชใหม่ของปีอิสลามนั่นเองนั่นก็หมายถึงเป็นปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวดีๆยังมีกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจในสังคมพหุวัฒนธรรมในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปเรียนรู้พร้อมๆกันในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
ท่านผู้ชมครับเมื่อเราพูดถึงปัตตานีท่านผู้ชมส่วนใหญ่คงนึกถึงมัสยิดคงนึกถึงวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิม แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปัตตานีนั้นมีการทำนาเกลือด้วยและนาเกลือที่ว่านี้เป็นนาเกลือชนิดเกลือหวานครับ เป็นอย่างไรรายละเอียดเหล่านี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสบรรยากาศนะครับในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเกลือจากเหนือจรดใต้มีเกลือภูเขาเกลือสินเธาว์เกลือสมุทรและเกลือหวานจากดินแดนปัตตานีที่รู้จักกันซึ่งมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์มีการทำต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนานทำให้เกลือหวานกลายเป็นวัตถุดิบที่สำคัญและเป็นหนึ่งมนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมของภาคใต้ในการปรุงอาหารของชาวปัตตานีและผู้คนในบริเวณใกล้เคียง องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีได้ส่งเสริมสนับสนุนการทำเกลือหวานให้กับพี่น้องในพื้นที่ได้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงยังส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและการเรียนรู้แก่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ทำนาเกลือก็คือเกลือหวานปัตตานีมีเนื้อที่ทั้งหมด 125 ไร่ ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีให้พี่น้องเกษตรกร ทำนาเกลือ เช่าพื้นที่ซึ่งจะมีพี่น้องที่ทำนาเกลืออยู่ตรงนี้ประมาณ 30 รายด้วยกันในเนื้อที่ 125 ไร่ นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดินของอบจ.ในส่วนด้านหลังนั้นก็คือเป็นที่ดินของพี่น้องประชาชนเดิมซึ่งในขณะนี้ก็รกร้างไม่ได้ทำประโยชน์และ เพราะว่าจะมีบ้านจัดสรรเข้ามา แต่เราก็พยายามที่จะอนุรักษ์นะครับโดยที่พยายามที่จะเชิญชวนเกษตรกรที่ทำนาเกลือ 2-3 ตำบลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำบลตันหยงลุโละ ตำบลบานาและตำบลบาระโหมที่ยังมีสภาพของการทำนาเกลืออยู่นะครับรณรงค์ให้มีการทำนาเกลือ โดยที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นจะไปต่อยอดในเรื่องของการสร้างเป็นศูนย์สาธิต ศูนย์แปรรูป นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านซ้ายมือผม นะครับ จากนี้ไปประมาณสัก 500 เมตรทำเป็นศูนย์สาธิตแปรรูปเกลือหวานนะครับ ให้เป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นสบู่ที่ทำมาจากเกลือ ไม่ว่าจะเป็นสปาเกลือ ซึ่งเราก็ได้ร่วมมือกับทางมอ.ปัตตานี แล้วก็วิทยาลัยชุมชนนะครับปัตตานีนะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมและก็แปรรูปสร้างมูลค่าสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน พื้นที่เกลือตรงนี้ก็คือว่ามาตั้งแต่อดีตนะครับ สมัยเจ้าเมืองปัตตานีนะครับ สมัยนั้นก็ได้มีการทำนาเกลือ นะครับ ซึ่งเป็นเกลือ หวานนะครับ เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของน้ำทะเล เกี่ยวข้องกับสภาพพื้นที่ นะครับ ตรงนี้ขึ้นมาทำให้รสชาติของเกลือเนี่ยก็คือว่ามันจะกลมกล่อมนะครับ เหมาะในการที่จะทำไปปรุงอาหารและก็ทำแปรรูปสินค้าต่างๆ ส่วนหนึ่งก็คือเราได้มีการปรับปรุงพื้นที่ เราก็ได้มีการถางป่านะครับ เพื่อขยายพื้นที่ในการทำนาเกลือ แล้วก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ไม่ว่าจะเป็นจุดเช็คอิน ไม่ว่าจะเป็นป้ายสะพาน และก็ป้ายด้านหลัง นะครับ และต่อจากนั้นก็คือว่าเราก็ได้มีการสร้างมัคคุเทศก์นะครับ ในการที่จะ ให้ความรู้ถึงวิธีการทำนาเกลือ นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือว่าเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์รณรงค์ออกตามสื่อนะครับ เพื่อที่จะ ให้รับรู้รับทราบเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็จะได้เข้าไปพัก แล้วก็เขาจะได้เห็นภาพ แล้วก็เห็น บัวชัวหรือว่าโปสเตอร์ที่เราได้มอบไปยังโรงแรมต่างๆ
Ya, kita sebenarnya suka datang Patani sebab sini makanan dia memang sedap lah. Lepas tu kita banyak tempat tarikan dekat Patani, makanan, tempat tinggal pun murah. Kadang-kadang kita bawa anak kita pergi makan dekat Lamnok, semua itu. Kita biasa pergi Green Market,
Market ya.
lepas tu Patani Bazaar,
Bazar.
lepas tu dekat kampung, on the way.
Tempat sejarah pernah pergi?
Masjid Kerisik mesti pergi.
Masjid Kresek, okey, okey.
Masjid Kerisik pergi.
Rasa di Petani rasa macam mana duduk di Petani?
Dia kita rasa selamat, rasa aman.
Selamat insya-Allah. ก็คือปลอดภัย
Rasa aman, rasa selamat lah sini.
ปลอดภัย โอเคครับ
Makan dia pun, bawa keluarga pun, anak-anak pun suka sini.
Alhamdulillah.
Dia punya itu.
เกษตรกรทำนาเกลือเขาขายเป็นกิโลกิโลละประมาณ30 บาท25 บาทถึง30 บาทนะครับเพราะเขายังไม่ได้มีโอกาสที่จะแปรรูปตรงนั้นขึ้นมาซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเราพยายามที่จะสื่อสารนะครับกับผู้ประกอบการโรงแรม นะครับโดยที่ว่าเราต้องการที่อยากจะให้เกลือหวานปัตตานีเนี่ยเข้าสู่โรงแรมดังๆนะครับจากส่วนกลางเพื่อที่จะนำเกลือตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยซึ่งเรากำลังที่จะคิดค้นหาวิจัยนะครับทำวิจัยอยู่นะครับรสชาติเกลือหวานของปัตตานีกับเกลือหวานที่อื่นเนี่ยรสชาติเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่จะได้ไปขายนะครับไปขายคุณสมบัติของเกลือหวานปัตตานีว่ามีคุณสมบัติโดดเด่นตรงไหนอย่างไรเกลือหวานปัตตานีก็มีแห่งเดียวในประเทศไทย นะครับ Sweet Salt เนี่ยก็คือว่ามีแห่งเดียวในประเทศไทยเพราะฉะนั้น ตอนนี้เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชน ในประเทศและก็ต่างประเทศอย่างเช่นมาเลเซียนะครับมาจากมาลากา นะครับได้มาเยี่ยมมาชมนะครับวิธีการทำนาเกลือแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับแล้วก็เชื่อนะครับว่าเขาเหล่านั้นก็จะกลับไปแล้วก็ไปบอก เพราะว่านาเกลือถ้าเราไม่อนุรักษ์เราไม่ส่งเสริมเราไม่ขยายการผลิตก็คือว่าสักวันหนึ่งนาเกลือซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นก็จะหายไปเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในประเทศและก็ต่างประเทศมาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูวิธีการสาธิตในการทำเกลือและต่อไปเราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์จากเกลือหวานของเราได้จำหน่ายออกไปสู่ท้องตลาดครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรม วิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10นี้เป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์ท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงของการสนทนาเพื่อที่จะให้เกิดความรู้หลากหลายนะครับทั้งในเรื่องวิชาการและสังคมนั่นเอง ท่านผู้ชมครับเราจะเห็นว่าน้องๆเยาวชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆนักศึกษามุสลิมนั้นถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศแล้ว เป้าหมายก็คือส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มตะวันออกกลาง และประเทศซาอุดิอาระเบียก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่มีน้องๆเยาวชนนักศึกษาของเรานั้นได้ไปศึกษาอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นในส่วนของสถานทูตก็ดี ในส่วนของสถานกงสุลก็ดีนะครับ ก็จะต้องมีภาระนะครับในหลาย ๆ เรื่องรวมถึงภาระหน้าที่เกี่ยวกับน้องๆนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกัน วันนี้นะครับเราได้โอกาสดีนะครับที่จะมาร่วมพูดคุยกันถึงภารกิจนะครับโดยรวมและการดูแลน้องๆนักศึกษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผู้ร่วมพูดคุยกับผมในวันนี้นะครับ ท่านเป็นกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาห์นะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับ ท่านกิตตินัย นุตกูลครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
ครับขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้นะครับ เราได้คุยนะครับในระบบออนไลน์จากกรุงเทพไปกับเจดด้าเลยนะครับ ในตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นอยากให้ท่านพูดถึงภารกิจโดยรวมก่อนนะครับของกงสุลประจำเจดด้านะครับ ว่ามีภารกิจโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ก็ขออนุญาตนะครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
โดยรวมแล้วเนี่ยภารกิจของเราก็ดูแลคนไทยทั่วไปเหมือนกับสถานทูตสถานกงสุลใหญ่ที่อื่นนะครับทีนี้การดูงานของสถานทูตกับสถานกงสุลใหญ่เนี่ยแบ่งกันยังไงมันก็จะถูกแบ่งโดยลักษณะภูมิประเทศนะครับ
อืม อืมครับ
เช่นทางกรุงริยาดของซาอุดิอาระเบียเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลางประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นสถานทูตส่วนก็จะดูแลส่วนใหญ่ ส่วน เมืองเจดด้าเนี่ยอยู่ติดชายฝั่งทะเลแดงเพราะฉะนั้นเขตกงสุลของสถานกงสุลใหญ่เนี่ยก็จะเป็นมณฑลทางด้านทะเลแดงเกือบทั้งหมด
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ในส่วนของสถานกงสุลเองดูอยู่ 6,000 คนใน 6,000 คนนี้ 5,000 อยู่ในเมืองมักกะ
ครับ
นะครับเป็นพี่น้องชาวมุสลิมที่อยู่มานานนมเนแล้วนะครับ
อืม
มีอยู่ในเมืองเจดด้าประมาณ 500 แล้วก็มีเมืองอื่นๆกระจัดกระจายกันอยู่อีกประมาณ 500 คน นะครับยังมีขอเสริมอีกนิดนึงว่านอกเหนือจากงานของ
ครับผมฮะ ครับผมได้ครับ
ทั่วๆไปของสถานกงสุลใหญ่เนี่ยก็แบ่งเป็นงาน ภารกิจด้านงานกงสุลนะครับงานกงสุลก็คือบริการคนไทย
อืม
ต่อพาสปอร์ตทำบัตรประชาชนรับรองเอกสารนะครับขอวีซ่าโดยคนต่างชาตินะครับแล้วก็งานสำคัญอันหนึ่งที่แฝงอยู่ในนี้จริงๆไม่ใช่แฝงแต่ว่าเป็นงานหลักแต่ว่าไม่ค่อยได้ปรากฏบ่อยๆคือการคุ้มครองคนไทย
อ๋อครับ อืม
นะครับการคุ้มครองคนไทยเช่นคนไทยมา
อืม
ทำผิด
ครับ
ที่นี่ถูกจับเราก็ต้องเข้าไปดูนะครับคนไทยพาสปอร์ตหายมีถูกตำรวจจับกุมก่อนแล้วปุ๊บก็ต้องเข้าไปดูนะครับแล้วก็ยังมีกรณีเช่นอย่างอพยพจากซูดานเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ อืม ครับผม อ๋อครับ
เราก็ไม่ใช่เขตที่ดูโดยตรงแต่ว่าเนื่องจากว่าเส้นทางการอพยพที่สะดวกและปลอดภัยที่สุดคือข้ามมาที่เจดด้าจากซูดาน
ครับ
นั่นเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นอันรองลงมาที่เพิ่งจะจบไปยังไม่จบดี
ครับ
ภารกิจด้านกิจการฮัจญ์ครับอาจารย์
อืมครับใช่ฮะ
อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็ มีอะไรเยอะแยะเราได้ร่วมงานกับสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยนะครับกรมการปกครองแล้วก็สำนักงานแพทย์ฮัจญ์จากกระทรวงสาธารณสุขเราก็ทำปีนี้เป็นปีแรกที่เราใช้คำว่าทีมฮัจญ์ประเทศไทยนะครับและอาจจะเคยได้ยินทีมประเทศไทยจากหลายๆแห่งปีนี้ที่นี่ที่เจด้าเนี่ยขอเพิ่มคำว่าทีมฮัจญ์ประเทศไทยขึ้นมาเพราะว่าในการทำงานมันจะได้กลมกลืนกันนะครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อครับ อืม
นอกจากนั้นก็จะเป็นงานที่รองลงไปหน่อยคืองานด้านเศรษฐกิจส่งเสริมการค้าขายงานด้านวัฒนธรรมแล้วก็อีกอันหนึ่งคือการสร้างชุมชนไทยเข้มแข็ง
อืมครับครับอืม
ซึ่งตรงนี้เรามีโรงเรียน ภาษาไทยอยู่ใน
ครับ
สถานกงสุลใหญ่มา 20 ปีแล้วนะครับ
ครับ
จากเริ่มเป็นลักษณะครูอาสากันมาเรื่อยๆจนกระทั่ง
อืม
ได้รับความช่วยเหลือได้รับงบประมาณจากกระทรวงศึกษาแล้วก็กระทรวงศึกษาเองรับรอง
ครับ
วุฒิที่จบจาก โรงเรียนสอนภาษาไทยของเมืองเจด้าอันนี้น่าภูมิใจครับมีนักศึกษาเราที่จบไปแล้วไปเรียนต่อที่เมืองไทยถึงขั้นปริญญาตรีมาเรียบร้อยนะครับ
อืม อืม
แล้วอันสุดท้ายภารกิจรวมๆของเราก็คือการดูแลนักศึกษาไทยที่เราจะพูดถึงต่อไปเนี่ยครับอาจารย์นี่คือคร่าวๆครับผม
ครับผม ครับ ครับผมฮะภารกิจโดยรวมของสถานกงสุลใหญ่นะฮะเมื่อท่านผู้ชมฮะเมื่อเราฟังท่านกงสุลได้พูดแล้วเนี่ยก็เหมือนกับเป็นภารกิจนะครับที่อาจจะขอบเขตอาจจะย่อยน้อยลงมากว่าสถานเอกอัครราชทูตนั่นเองนะครับแต่ทุกอย่างทุกส่วนนะเท่าที่ผมฟังดูเนี่ยก็จะ คล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำพาสปอร์ตนะครับหรือในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ในเขตการปกครองนั่นเอง ที่น่าสนใจที่ท่านกงสุลใหญ่ได้พูดถึงภารกิจของท่านเนี่ยมันต้องครอบคลุมในเรื่องของฮัจญ์ด้วยนะครับเพราะอยู่ในพื้นที่การปกครองไม่ว่าจะเป็นมะดีนะห์หรือว่ามักกะก็ตามนะครับ นั่นคือภารกิจโดยรวมนะฮะทีนี้เมื่อสักครู่ท่านทิ้งท้ายเอาไว้ว่านอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วยังมีภารกิจเกี่ยวกับนักศึกษาด้วยนักศึกษาไทยที่เรียนในซาอุดิอาระเบียตอนนี้ประมาณ300คนที่ท่านได้พูดถึงนะครับอยากให้ท่านได้พูดถึงภารกิจที่เราได้จัดโครงการอะไรต่างๆให้กับนักศึกษาในแต่ละปีเป็นยังไงครับท่านครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราขาดไม่ได้นะครับเราก็จะใช้
ครับผม
การปฏิบัติงานในเชิง <coughs> เข้าหา
อืม
นักศึกษามากขึ้นซึ่งในแต่ดั้งเดิมเนี่ยเอาเป็นภาพรวมๆว่าเวลาใครจะมาติดต่อหน่วยงานราชการในต่างประเทศสถานทูตสถานกงสุลใหญ่เนี่ยจะเหมือนกับโอ้ยไม่จำเป็นฉันไม่มาขึ้นโรงพักนะครับอาจารย์คงนึกภาพออกนะครับไม่จำเป็นก็ไม่มาหรอกหน่วยราชการไทยแต่ด้วยความที่
<laughs> ครับ
โลกพัฒนาหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนี่ย คนไทยมีมากขึ้นนักศึกษามีความสำคัญมากขึ้นชุมชนไทยเป็นส่วนสำคัญในการทำงานของหน่วยราชการในต่างประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จัดกิจกรรมเพิ่มนะครับเอาง่ายๆว่าเข้าไปหาเช่นถ้าไม่สามารถไปถึงได้ตามมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งมีระยะทางไกลเนี่ยเราก็จะสนับสนุนด้านงบประมาณส่งเงินไปนักศึกษาอยากจัดอะไรที่อยู่ในกรอบที่เราดูแล้วสามารถสนับสนุนได้เราก็จะส่งเงินงบประมาณไปช่วยสนับสนุนนะครับบางรายการก็อาจจะเป็นงบประมาณที่เราตั้งเกือบทั้งหมด
ครับ อืม อืม ครับ อืมครับผม ครับ
นะครับเช่นแข่งขันฟุตบอลเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง
อืม
เด็กไทยในมหาวิทยาลัยต่างๆซึ่งเขาติดต่อกันอยู่ก่อนหน้าที่เราจะ
ครับ
ได้ไปยื่นสัมผัสเขาแล้วนะครับ
ครับ
มีการ ติวหนังสือจากพี่สู่น้องคือเด็กไทยมาจากเมืองไทยยังไม่มีความคุ้นเคยในรุ่นพี่เนี่ยก็จะรับช่วงในการช่วยเหลือดูแลเป็นพี่เลี้ยงไปในระยะหนึ่งก่อนแล้วก็มีการส่งต่อรุ่นต่อรุ่น
อืม ครับ อืมฮะ
นะครับมีโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาใหม่เมื่อจบแล้วเนี่ยผมได้รับเชิญจากนักศึกษามหาวิทยาลัย หลายแห่งที่ไปแจกเกียรติบัตรคือจริงๆแล้วเขาได้รับจากมหาวิทยาลัยแล้วนะครับแต่ทางสถานกงสุลใหญ่เองก็ได้ออกเป็นเกียรติบัตร
ครับ อืม
ยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสไปได้ผมก็มักจะไปด้วยตนเองให้นักศึกษาทราบว่าเราเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเขานะครับแล้วในการไปอย่างนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปเฉพาะแค่แจกเกียรติบัตรหรือไปพูดคุยแต่เราจะหนีบเอาทีมกงสุลไปช่วย
ฮะ ครับ อืม อ๋อ
ทำงานกงสุลอื่นด้วยเลยนะครับรับรองเอกสาร
เพื่อสร้างความสัมพันธ์กันเนาะฮะ
ถูกต้อง
ใช่ฮะครับ
ครับเป็น two way communication นะครับและให้เขารู้สึกอบอุ่นว่า
<chuckles> ฮะฮะ
พวกเราเนี่ยไม่ใช่เป็นท่านไม่ได้เป็นหัวหน้าไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าผมเป็นลุงนะครับภรรยาผมไปด้วยก็จะมีลุงกับป้าไปเยี่ยมนะครับส่วนพี่ๆทีมกงสุลก็จะเป็นพี่ๆน้องๆไปให้เขารู้สึกว่าเขามีความคุ้นเคยกับเราไม่ได้มีความ
อืม ครับ <chuckles> <chuckles> ครับ อ่า
ห่างไกลกันนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้จัด
อืม
สนับสนุนงานของเทศกาลวัฒนธรรมนานาชาติของมหาวิทยาลัยมะดีนะห์แล้วผมก็มีโอกาสบังเอิญเลยโชคดีว่ามีราชการที่ต้องไปในช่วงนั้นเนี่ยก็เลยได้ไปชมงานของนักศึกษาไทยก็ถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จอีกอันนึงของเรานอกจากสนับสนุนอันด้านนี้แล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของการส่งเสริม
ครับ ครับ ครับ
upskill คือในเมื่อท่านอยู่ที่ซาอุดีแล้วเนี่ยท่านต้องเรียนรู้ว่าซาอุดีมีอะไรที่ท่านต้องเรียนรู้
อืม ครับ อืมครับ
สิ่งนี้ในยุคนี้ vision 2030 เนี่ย
ครับ
เป็นสิ่งสำคัญซึ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรของเขาเองเนี่ยเพื่อพัฒนาให้พูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้น
ครับ อืม
เรียนรู้วิชาทางโลกเพิ่มขึ้นเพื่อพัฒนาประเทศโดยไม่ต้องไปอาศัยรายได้จากน้ำมันอย่างเดียวเพราะงั้นในเมื่อเป็นนักศึกษาไทยเรียนที่นี่แล้วท่านต้องรู้เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ของท่านแล้วเร็วๆนี้ในเดือนนี้กรกฎาคมอีกสัปดาห์หน้าเองนี่ก็จะมีโครงการซึ่งอาจารย์อาจจะได้ยินมาแล้วว่า
ครับ ครับ อือฮึ ครับผม
นักศึกษาไทยตอนนี้พักร้อนอยู่ที่เมืองไทยนะครับปิดเทอมเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะจัดโครงการที่ซาอุดีเราก็ไปจัดโครงการที่ประเทศไทยโดยผมมีหัวหน้าฝ่ายกงสุลซึ่งดูแลนักศึกษาไทยเป็นหลักเนี่ยคุณประสานสอนแดงเนี่ยครับท่านก็เข้าไปช่วยดำเนินโครงการโดยเป็นการเชิญนักศึกษาไทยที่อยู่จชต.ภาคใต้
อ๋อ อ๋อครับ อืม ครับอืม
แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับเป็นนักศึกษาที่เรียนอยู่ใน5มหาวิทยาลัยที่อยู่ในเขตที่เราดูแลนี่แหละ
อืม
ให้เขาคัดกันเองเราได้มา30คนไปดูงานภาคปฏิบัติในประเทศไทยในกรุงเทพนะครับมีโอกาสได้เข้าพบท่านประธานรัฐสภา
อ๋อครับ อืม อืม ครับ
นะครับท่านวันนอร์ท่านให้เกียรตินักศึกษามากว่าท่านยินดีให้พบแล้วก็ท่านจะเลี้ยงอาหารคณะด้วยครับมีโอกาสได้เข้าพบท่านจุฬาราชมนตรี
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะได้พบกับ ผู้แทนของกระทรวงต่างประเทศซึ่งสนับสนุนกิจกรรมของนักศึกษาเหล่านี้อยู่เบื้องหลังผ่านพวกเราที่เจด้านะครับก็ประมาณนี้ครับอาจารย์
ครับ ครับผมฮะเพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับเรียกว่ามีการจัดกิจกรรมที่ประเทศไทยเพราะประจวบกับน้องๆปิดเทอมพอดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พอน้องๆปิดเทอมพอดีกลับมาบ้านเราแล้วก็มีโครงการที่จะเข้าเยี่ยมนะผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นโครงการที่อาจจะแปลกกว่าโครงการอื่นๆที่ท่านได้พูดถึงนะครับที่ทำในซาอุดิอาระเบียเองเพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาแล้วทำโครงการให้กับน้องๆต่อเนื่องในขณะที่เขากลับมาพักปิดเทอมเราคาดหวังอย่างไรครับกับโครงการในครั้งนี้ครับ
อย่างน้อยเนี่ยสิ่งแรกคือน้องๆจะรู้สึกว่าไปอยู่ที่ไหนเขายังติดต่อกับพวกเราได้นะครับแม้ว่าช่วงปิดเทอมเขากลับไปเมืองไทยเนี่ยเขาก็
อืม
ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวได้มาเจอพี่อีกแล้วได้เห็นหน้าคุณลุงคุณป้า
อืม ครับ
บ้างนะครับแล้วก็ได้ไปรู้จักกับ สิ่งที่เขาจะได้พบต่อไปในอนาคตพบในโลกแห่งความเป็นจริงนอกเหนือจาก สิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เขามีความคุ้นเคย
ครับ
ต้องเรียนอาจารย์ไว้นิดนึงว่าน้องๆส่วนใหญ่ที่มาเรียนที่นี่เนี่ยเป็นเด็กจากจังหวัดชายแดนใต้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะงั้นนอกจากภาษาไทย
ครับ
ซึ่งบางคนอาจจะไม่แข็งแรงด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับเขาก็พูดยาวี
ครับ ครับ อืม
เพราะงั้น ตรงนี้เนี่ยเมื่อเขาได้มาเห็นสิ่งที่เขากำลังจะไปพบต่อไป ในกรุงเทพเนี่ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่านอกเหนือจากทุนที่เขาได้รับจากรัฐบาลซาอุดีไปเรียนแล้วเนี่ยซึ่งรวมทั้งตั๋วเครื่องบินอะไรต่ออะไรด้วยเนี่ยนะครับยังมีหน่วยของงานของไทยเนี่ยที่รองรับที่คอยดูแลสนับสนุนเขาในด้านต่างๆอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีในระหว่างที่เขาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มจัดการอบรมแบบนี้นะครับผ่านการดูงานนะครับภารกิจที่กระทรวงต่างประเทศ
ครับ อืม ครับ
ดูงานที่ภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนะครับเปิดโลกทัศน์ให้นักศึกษาเองเนี่ยได้เห็นว่ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นเขาจะได้ใช้จริงๆสามารถ สัมผัสประสบการณ์จริงได้นะครับแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการที่ตัวเองจะต้องพัฒนานอกเหนือจากตำราเรียนด้านศาสนาแล้วก็เพื่อพัฒนาแนวคิดแล้วก็ทักษะสำหรับไปประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตครับอาจารย์ครับ
อืม อืมครับผมฮะ ท่านกงสุลใหญ่ครับในรายการของเราเนี่ยในขณะนี้อาจจะมีพ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆนักศึกษาที่เรียนในต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับดูอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านได้ฝากถึงผู้ปกครองนะฮะของน้องๆเหล่านั้นแล้วก็ฝากความห่วงใย กับสังคมโดยทั่วไปด้วยครับช่วงสุดท้ายนี้ครับ
ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย <coughs> สัมผัสกับนักศึกษาซึ่งเวลาเจอกันตอนนี้เขาเข้ามาหาเราเยอะขึ้นนะครับแล้วเราก็บอกว่า
ครับ อืม
แม้ท่านเดินทางผ่านมาอาจจะรอขึ้นเครื่องบินกลับประเทศไทยแล้วมีโอกาสขอให้แวะมาที่สถานกงสุลใหญ่มานั่งคุยมากินกาแฟอาหรับกันสักนิดนึงมากินอินทผลัมซาอุดีกันนิดนึงนะครับแลกเปลี่ยนความเห็นคุยกันเราจะได้รู้สารทุกข์สุขดิบ
ครับ อืม
การที่นักศึกษามาเรียนที่นี่เนี่ย
ครับ
พอมาปุ๊บเนี่ยทุกคนเลยนะครับบอกได้เลยว่าทุกคนไม่เฉพาะนักศึกษาเนี่ยพอท่านเดินทางออกจากประเทศไทยมาแล้วเนี่ย
ครับ
เขาไม่รู้หรอกว่าท่านชื่อนายกนายขอนายคอนางสาวกขอคอเขารู้แต่ว่าคนไทยนะครับ
อืม อืม
ถ้าท่านทำตัวดีเพราะว่าคนไทยน่ารักถ้าทำไม่ดีก็คนไทยไม่ดี นะครับลองกลับกันขออนุญาตยกตัวอย่างลิซ่าที่กำลังดังเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์โดยบังเอิญที่ ทุกคนรู้จักน้องมาก่อนแล้วแล้วพอน้องมาทำกิจกรรมเองเนี่ยคือด้วยความที่เขาโดดเด่นเนี่ย เขาคือลิซ่าทุกคนรู้จักนะครับแต่เชื่อได้เลยว่า เกินครึ่งเนี่ยไม่รู้หรอกว่าลิซ่านี่เป็นพื้นเพคนไทยจนกระทั่งลิซ่ามาทำถ่ายทำที่เยาวราชจึงรู้
อืม ครับ
ว่าเป็น คนจากไทยนักศึกษาไทยที่อยู่ที่เนี่ยเป็นที่น่าภูมิใจว่ามหาวิทยาลัยทุกแห่ง ตอบรับด้วยดีแล้วก็อยากได้นักศึกษาไทยมาเรียนที่นี่มากขึ้นซึ่งผมก็สนับสนุนในทุกทางนะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งคือ พ่อแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องการดูแลนักศึกษานะครับเพราะว่าประตูสถานกงสุลใหญ่เนี่ยผม บอกเสมอว่าเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับนักศึกษามีช่องทางที่ติดต่อกับเราได้ตลอดมีไลน์ของพวกเราบางคนมีไลน์ส่วนตัวกันอยู่ด้วย
อืม อ๋อครับ
นะครับ ติดต่อช่องทางได้ทุกเวลานะครับไม่ว่าจะมีปัญหาใดๆเนี่ยนึกไม่ออกขอให้ติดต่อมาที่สถานกงสุลใหญ่เรามีผู้คอยดูแลมีแอดมินคอยดูไลน์
อืม อืม
Official ของสถานกงสุลใหญ่เมื่อนักศึกษาต่อไปจบแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะไปทำงานที่ไหนในโลกใบนี้เนี่ย เขาจะเป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ของชุมชนนะครับแล้วของประเทศชาติต่อไปในอนาคตแล้วผมก็หวังว่านักศึกษามุสลิมไทยเนี่ย จากการที่ได้อบรมได้เห็นสิ่งต่างๆมากขึ้นในรุ่นปัจจุบันเนี่ย จะนำไปสร้างความเจริญกลับไปสร้างให้กับท้องถิ่นเป็นหลักนะครับโดยใช้สันติวิธีผมได้พบนักวิชาการมุสลิมไทยท่านหนึ่งอาจารย์อิสมาเอลลุตฟีจปากิยาเนี่ย
อืม ครับ อาครับผมครับ
ท่านมีอิทธิพลกับความคิดของผมต่อการปฏิบัติงานมากพอสมควรเพราะว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านแรกๆที่ผมได้รับเมื่อได้นั่งคุยกันแล้วแล้วได้อ่านหนังสือประวัติของท่านเนี่ย
อืม
ผมรู้สึก มีมากกว่านั้นเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะการดำเนินงานของท่านเนี่ยที่อุทิศตนเพื่อเป็นนักการศึกษานักการศาสนาสายกลางและนิยมเป็นสันตินิยมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากผมจะขอผสมผสานเรื่องนี้ไปในการพูดคุยกับนักศึกษาทุกครั้งเพราะงั้นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงว่าลูกหลานมาเรียนที่นี่แล้วจะมีปัญหานะครับรับรองว่าไม่มีและลูกท่านดีมาอย่างไรขากลับไปจะดีขึ้นยิ่งกว่าเก่าด้วยครับผม
ครับ อืม ครับ อืม ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับผมเชื่อว่าการพูดคุยในวันนี้นะครับก็จะยังข้อมูลยังประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมได้มากเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับการทำงานของสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดานั่นเองวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาท่านกิตินัยนุตกุลเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับอาจารย์ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับในช่วง วิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ จากการสนทนานะครับทำให้เราทราบถึงภารกิจของกงสุลณเมืองเจดดากันแล้วนะครับและเราได้รับรู้ถึงการสนับสนุนกิจกรรมของนักศึกษาไทยในซาอุดิอาระเบียด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันหยุดแบบนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การตัดสินใจในการทำเรื่องอะไรก็ตามในเบื้องต้นเราต้องพิจารณาก่อนว่าเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาอิสลามหรือไม่เมื่อไม่ผิดต่อหลักการศาสนาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอเพราะท่านนบีไม่ต้องการให้บุคคลใดกระทำสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นภาระหนักกับเขา แต่ท่านนบีส่งเสริมอะไรที่เป็นเรื่องที่ง่ายดายและสะดวก ท่านนบีมักเลือกทำก่อนเสมอ โดยมีเงื่อนไขเดียวคือต้องไม่ผิดต่อหลักการศาสนานั่นเองท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามีสองเรื่องให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลือกทำท่านรอซูลจะเลือกทำในสิ่งที่ง่ายกว่าเสมอ ตราบใดเรื่องนั้นไม่ผิดต่อหลักการศาสนา ถ้าหากว่าเรื่องใดเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเป็นผู้ออกห่างมากกว่าผู้คนทั้งหลาย บันทึกโดยมุสลิม